<coughs> กับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเรามาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะคุณผู้ชมเราอยู่กันใน map Stand Awakening ซึ่งวันนี้ที่จริงพี่ไม่ว่างหรอกแต่ก็มาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูนะก็อยากทำคลิปวันนี้ว่าวันนี้ที่จริงติดธุระไปวัดนะคุณผู้ชมซึ่งที่บ้านไม่มีใครอยู่เลย แล้วพี่ก็ต้องไปด้วยแต่ว่ากูไม่ไป กูจะอยู่บ้านแล้วก็ทำคลิปให้คนดูสักกัน โอเคนั่นคลิปนี้เรามาอยู่กันใน Stand นะคุณผู้ชมครับซึ่งวันนี้เราจะมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบว่าไอตัวใหม่แม่งมีจุดอ่อนอะไรมั่งเพราะว่าณปัจจุบันตอนนี้คือมันแทบจะโกงที่สุดเลยนะคุณผู้ชม มันไม่ได้โกงที่สุดนะตอนนี้แต่มันเกือบจะโกงที่สุดนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันพร้อมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะด้านการป้องกันด้านการต่อสู้ด้านการโจมตีหรือ combo อะไรพวกนี้แม่งครบทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชมตัวมันเป็นตัวที่สามารถสู้ได้เต็มประสิทธิภาพเกือบที่สุดแล้วคุณผู้ชมครับ แต่ว่าก็ยังไม่ที่สุดเพราะมันคือ Stand ที่ทำมาแบบ ใหม่ๆอยู่นะคุณผู้ชมซึ่งอนาคตเขาอาจจะทำตัวที่ดีกว่านี้มาก็ได้นะคุณผู้ชมแต่พี่สำหรับพี่คือพี่ชอบตัวนี้มากเลยนะแต่ว่าถ้าอนาคตมีตัวแบบนี้แล้วก็ดีกว่านี้อาจจะน่าเล่นขึ้นเยอะนะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราพูดรวมกันเลยนะคุณผู้ชมตั้งแต่ไอ้ Cryogen หรือ Cryogen ไม่รู้จะเรียกยังไงนะ มันอ่านได้ทั้งสองแบบทั้ง Cryogen กับ Cryogen นะคุณผู้ชม พี่ไม่เก่งอังกฤษนะโทษทีก็ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพูดกันรวมกันเลยนะทั้ง Stand list ทั้งไอ้ Cryogen นะสองตัวนี้มันก็เหมือนกันนะมันไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างแค่ไอ้ตัว Stand ใหม่จะมี skill 2 skill เพิ่มเข้ามาเป็น skill ยิงน้ำแข็งและ skill ปล่อยน้ำแข็งขึ้นมาจากพื้นนะคุณผู้ชมครับคลิปก่อนๆพี่เคยพูดไปว่า skill T กับ skill N มันเหมือนกันแต่ว่า พี่ได้ไปทดสอบมาแล้วว่ามันไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ skill N จะเป็นการยิงล็อกตามเมาส์เรานะคุณผู้ชมหรือก็คือเป้าที่เราเล็ง เดี๋ยวพี่ให้ดูแล้วกันเหมือน NPC อยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมตีว่าเป็น player แล้วกันถ้าเรากดตัว N ตรงนี้มันก็จะยิงไปตรงนี้แต่ถ้าเรากดตัว T ตัว T จะเป็นการ auto lock หรือก็คือเล็ง auto นะคุณผู้ชมครับ เนี่ย ดูนะคุณผู้ชมครับเนี่ย ซึ่งแล้วแต่การถนัดนะคุณผู้ชม แต่ว่าส่วนมากก็ใช้กันตัว T อยู่แล้วนะคุณผู้ชมครับคือกดรัวๆแล้วก็ให้มันยิง player นะคุณผู้ชมครับแต่ว่าข้อเสียก็คือแม่งยิงยากบอกเลยยิงยากใครที่เคยใช้แล้วยิงยากแน่นอนนะ การที่จะยิงให้โดนคนก็คือแบบต้องให้มันพอดีให้มันเดินเข้ามาหาเราพอดีหรือให้มันอยู่นิ่งๆนะมันก็จะเป็นอะไรที่โอกาสยิงโดนนั้นสูงมากเลย โอเคเรามาพูดถึงเรื่องจุดอ่อนกันก่อนนะคุณผู้ชมจุดอ่อนมันมีไม่เยอะแต่ว่ามีให้เห็นแน่นอนนะคุณผู้ชมซึ่งสามารถสังเกตได้เลยในการเล่นใครที่เล่นตัวนี้อยู่ก็สามารถสังเกตได้เลยว่าจุดอ่อนมันคือ เห็นแบบเห็นชัดเลย อย่างแรกคุณผู้ชมครับมันเป็น Stand ตัวระยะประชิด เป็นตัวที่ต้องระยะประชิดเท่านั้นถึงจะโจมตีและทำ combo ได้แบบเต็มที่อ่ะเพราะว่ามันไม่สามารถโจมตีระยะไกลได้แล้วไอ้ skill T ล่ะ skill T ระยะไกลซึ่งที่พี่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือมันเป็น skill ที่ใช้งานยากนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งถ้า คุณผู้ชมเป็นอาตีว่าคุณผู้ชมเป็น player ตรงนี้ และถ้าคุณผู้ชมเดินไปซ้ายไปขวานะคุณผู้ชมครับเดินไปซ้ายเดินไปขวาเนี่ยไอ้ skill T เนี่ยใช้ไม่โดนละ ถ้าคุณผู้ชมไม่มายืนตรงกลางตอนที่มันยิงไปอ่ะ แม่งใช้ไม่โดนแล้วนะคุณผู้ชมคือมันใช้ยากมาก หรือคุณผู้ชมเดินถอยไปนิดเดียวก็คือระยะมันจะไปสุดตรงที่มันพุ่งไปNPC เอ้ player เคยยืนตรงนี้ มันก็ยิงไปตรงนี้ แล้วถ้าคุณผู้ชมเดินถอยไปตอนมันยิงพอดี มันก็ยิงไม่โดนแล้วนะคุณดูอีกหนึ่ง skill ที่ใช้งานยากนะคุณผู้ชม ซึ่งสามารถใช้งานพร้อมกับการ combo ตอนที่ศัตรูสามารถอยู่นิ่งๆ หรือก็คือโดนเราทำให้หยุดนิ่งชะงักอะไรประมาณนี้มันเป็น skill ที่ควรใช้แบบนั้นนะคุณผู้ชมครับ แต่ก็ใครที่มีวิธีใช้แบบอื่นก็สามารถบอกได้นะ กลับมาพูดเรื่องระยะประชิดกันก่อน มันไม่มีระยะไกลเลยนะคุณผู้ชม ระยะใกล้จะมีแค่ skill เดียวคือ skill พุ่ง skill R นะคุณผู้ชมครับ skill เนี้ย skill นี้สามารถพุ่งไปได้แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้พุ่งไปแล้วทำ combo ต่อได้สักทีเดียว มันเป็น skill ที่พุ่งไปแล้วทำให้ศัตรูกระเด็นไปนะคุณผู้ชมครับ หรือก็คือกระเด็นไปอีกอ่ะ คือตอนแรกก็อยู่หน้าๆเราแล้ว พอเราไปต่อยโดน มันก็กระเด็นไปอีกอ่ะ มัน skill พุ่งก็จริงแต่มันไม่ใช่ว่ามีข้อดีอย่างเดียวนะคุณผู้ชมมันก็มีข้อเสียด้วยทำให้เราแพ้ตัว Stand ระยะไกลนะ คือสิ่งที่มันเป็นข้อเสียใหญ่ที่สุดของตัวนี้เลยก็คือมันเป็น Stand ระยะใกล้แบบใกล้มากๆเลย ใกล้ถึงขั้นที่ถ้าคุณผู้ชมต่อยไม่โดนคือแม่งก็คือไม่ได้ combo เลยนะคุณผู้ชมครับอ่ะ คือทุก combo ตัว Q เป็นตัวที่สามารถทำให้ combo นั้นสำเร็จได้นะคุณผู้ชมครับตัว Q จะเป็นการ uppercut ทำให้ศัตรูลอยขึ้นฟ้า แล้วถ้าเราทำการทำ damage ต่อศัตรูที่กำลังลอยขึ้นฟ้า มันจะเป็นการล็อกแอนิเมชันลอยไว้นะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรกวนตีนเลย และ skill Q เป็นอะไรที่ cooldown เร็วมาก แต่ถ้าเราใช้ไม่โดนตอนที่เราจะเปิด combo เราเสียจังหวะมากเลยนะคุณผู้ชม ตีว่า อ่ะ NPC อ่ะเดี๋ยวพี่ใช้ดู ถ้าเราตัว Q เสร็จเราต่อยธรรมดา NPC จะติดสถานะลอยนะคุณผู้ชมครับ ไม่สามารถขยับได้ และไม่สามารถทำอะไรได้เลยอ่ะ แต่ถ้าตัว Q หมดแอนิเมชันเมื่อไหร่ เราก็ ต้องหา combo ใหม่แล้วกันอ่ะ แต่ถ้าเราต่อยไม่โดนอ่ะ ต่อยไม่โดนอ่ะ อันนี้ต่อยโดน ถ้าเราต่อยไม่โดนอ่ะ แล้วเราไปต่อยแบบเนี้ยศัตรูสามารถกดกันหรือกดโจมตีกลับได้นะคุณผู้ชมครับ เป็นอะไรที่โคตรหมั่นไส้เลย ตัวนี้จะเลือดมากกว่า Stand Lich อยู่นิดนึง แต่ว่าเป็นตัวที่บางอีกหนึ่งตัวเหมือนเดิม ข้อเสียอีกหนึ่งอย่างก็คือตัวนี้ไม่สามารถ heal เลือดได้นะคุณผู้ชมครับ มันไม่เหมือน Stand บางตัวที่สามารถ heal เลือดได้ก็สามารถต่อสู้ได้แบบว่ายืนได้เรื่อยๆ แต่ว่าไอ้ข้อเสียตรง heal เลือดไม่ได้จะมาลงตรงตัวป้องกันอันจะมีป้องกัน2แบบคือป้องกันแบบ ต่อเนื่องอ่ะแบบว่าการได้เรื่อยๆ แต่ว่าไอ้นี่คือข้อเสียอีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวค่อยพูดกัน ส่วนอีกการป้องกันก็คือการ parry หรือก็คือการป้องกันแบบให้โล่เป็นสีเหลืองสีเหลืองสีส้มนี่นะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าพี่ใช้ Cryogen อยู่มันจะเป็นสีฟ้าๆนะ ถ้าเราเพิ่งกดแบบเนี้ยอ่ะ มันจะเป็นการป้องกันแบบ parry หรือก็คือการโดนตีแล้วก็ทำให้ศัตรูมึนงงนะคุณผู้ชมครับ เหมือนคล้ายๆท่า F นี่แหละ เราจะต้องตีให้โดนศัตรูมันถึงจะเป็นการมึนงงแล้วก็ทำ damage ไปด้วยนะคุณผู้ชม ซึ่งข้อดีจากที่ไม่สามารถรีเลือดได้เนี่ยจะมาลงตรงนี้เพราะว่าเราสามารถป้องกันได้เต็มประสิทธิภาพ ถ้า X ก็สามารถกดได้ไว แล้วก็สามารถกันได้แบบหลายรูปแบบใช้ได้หลายสถานการณ์นะคุณผู้ชมครับตัว X นี้จะกัน damage ได้ไม่เกิน50ไม่ดิ ไม่เกิน50ราวๆนั้นนะคุณผู้ชมครับพี่ไม่สามารถยืนยันได้เต็มแต่ว่าพี่ไปโดน damage เกิน50ก็คือโล่แตกเลย ไอตัวไหนที่ต่อยหมัด <laughs> ตัวไหนที่มันต่อย damage ที่มันรวมๆแบบชุดเดียวอ่ะภายใน1วิเกิน50นะคุณผู้ชมครับก็คือไม่สามารถกันได้นะ แต่ว่าตัวไหนที่มันทำ damage ได้ประมาณ5 ถึง 7มันจะพังโล่นี่ยากหน่อยนะคุณผู้ชมเราสามารถกัน damage ได้ต่อเนื่องเลยแต่ว่าก็ก่อนที่จะเอาโล่นี้ออกต้องดูให้ดีนะว่าศัตรูแม่งจะแบบ โจมตีมาอีกหรือเปล่านะประมาณนั้นนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ถ้ากันนี้ไม่สามารถกัน damage ระยะไกลได้นะคุณผู้ชมครับ ซึ่ง damage ระยะไกลบาง damage เราไม่สามารถกันได้พี่เคยลองโดนมาแล้วนะคุณผู้ชม บางทีกูเดินเดินกูก็วูบแล้วกูทั้งที่กันอยู่ แบบเดินเดินไปกันปุ๊บอยู่ๆก็วูบแล้วโดน damage ระยะไกลนะคุณผู้ชมอย่างเช่นพวกมีดดีโอหรือว่าไอ้พวกลูกปืนอะไรพวกเนี้ยบางทีเรากันไม่ได้นะ บางทีก็กันได้แต่บางทีกันไม่ได้พี่ไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งที่การกันเนี้ยต่อให้โดนโจมตีข้างหลังมันก็กันได้นะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือข้อเสียอีกหนึ่งอย่างนะถึงข้อเสียการป้องกันอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการป้องกันแบบเนี้ย การป้องกันแบบ ป้องกันค้างซึ่งถ้าเราโดนลุมแน่นอนว่า damage มันรวมที่เราอยู่แล้วแต่ว่าโอกาสที่เราจะพลิกสถานการณ์นั้นขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมด้วยเพราะว่าถ้าเราโดนลุมแล้วเรากด X ค้างเนี่ยถ้าเราไม่ทำให้โล่แตกหรือก็คือไม่กดนานเกินไปสามารถปล่อย X ทันได้มันก็เป็นอะไรที่สามารถยังต้องรับ damage ไปนิดนึงแต่ก็สามารถกด X กลับมาได้คุณผู้ชมครับมัน cooldown แค่3วิ ซึ่ง3วินี่ถือว่าไวมากถ้าคุณผู้ชมลองไปใช้ดูแล้วก็ไปลองสู้กับคนอื่นดูไอ้3วินี่คือเกรียนมากเลยถ้าเราจับจังหวะก่อนที่อีกคนจะโจมตีเราได้ แม่งคือเป็นการ parry ที่ต่อเนื่องมากเลยนะคุณผู้ชมครับไอ้3วินี่คือแบบโกงจริงๆ โกงถึงขั้นที่ต่อให้ Stand ที่ OP ที่สุดอย่าง DTW หรือ DO The World นะคุณผู้ชมครับโจมตีใส่เราอะถ้าไม่นับตัว T นะไอ้การปามีดอะ แม่งตีเราแทบไม่ได้เลยนะที่ไปพี่ไม่รู้ว่าพี่เคยสู้กับ DTW ให้ดูหรือยังนะ ที่ข้อดีหนึ่งอย่างแต่ว่าไอ้ข้อเสียอยู่ตรงนี้แหละคนดูครับคนที่โดนเรา parry ที่ไม่ใช่ DTW แม่งจะยืนนิ่งทุกคนแต่ว่าไอ้ DTW นี่แหละมันสามารถเดินได้นะคุณผู้ชมครับไอ้ DTW เวลามันกด E แล้ว Stand มันมาอยู่ข้างหลังเราเนี้ย แล้วเรากด parry ไป แล้วมันจะยังเดินได้นะคนดูไอ้คนใช้แม่งยังเดินได้คิดดูดิมันยังพอเดินถอยเราได้แล้วเราเป็นตัวที่ต้องระยะใกล้นะคุณผู้ชมแบบว่าอะมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ข้างหน้าเราอะมันกด E มาใส่เราแล้วเรากด parry ป้อง แล้วพอเราจะ combo ปุ๊บมันเดินถอยจากเราได้นะคนดู มันเป็นอะไรที่แบบ มันก็ยังเหมือนจะ bug นะแต่ว่ามันก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่ใช้ DTW ก็คือแบบทำให้ยังหนีได้แต่ว่าสำหรับคนที่เล่นไอตัวใหม่เนี่ยบอกเลยว่าโคตรหงุดหงิดถึงนะคนดูครับโดยเฉพาะไอท่า E ของ ไอตัวนี้แหละ ไอท่า E ของ Stand ใหม่นี่แหละคุณผู้ชมเป็น skill ที่บอกเลยว่าถ้าเรากำลัง combo แล้วเราเล็งไม่ดีคือมันพลาดแล้วก็พลาดเลยดาหนักที่สุดในตัวนี้ก็คือท่า E นะคุณผู้ชมครับ ท่า E จะ damage อยู่ประมาณ70หรือ60นี่แหละเดี๋ยวเรามาดูกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามานับใหม่กันเลยในนี้1 2 3อ่ะเห็นไหมคุณผู้ชมดูดิไม่โดน ถ้า E damage จะอยู่ที่ 15 3 ครั้งก็คือ 45 แล้วก็จะไปรวมกับการต่อยรัวๆ เดี๋ยวพี่ลองนับดูนะการต่อยรัวๆว่า damage มันเท่าไหร่ การต่อยรัวๆมันประมาณ 30ไหม เดี๋ยวพี่เขียนให้แล้วกันว่า damage มันเท่าไหร่นะ ก็ damage มันก็จะประมาณนั้นคุณผู้ชม แล้วก็รวมกับไปอีก 45 แล้วก็รวมกับ 25 ตอนสุดท้ายนะคุณผู้ชม คือมันครึ่งหลอด มันครึ่งหลอดการันตีครึ่งหลอดเลยนะคุณผู้ชม แต่ว่า combo ตัวเนี้ยที่ทำได้มันมากกว่าครึ่งหลอดแล้วอ่ะ ก็คิดดูดิว่ามันแรงขนาดไหนอะปัจจุบันตัวที่พี่เห็นที่ตัวนี้ไม่สามารถ combo ชุดเดียวตายได้นะ One More Time นะคุณผู้ชมครับ ซึ่งไอตัวที่ ใช้สมุดไอ Solar Diary เนี่ยได้เลือดเยอะมาก เพราะตัวนั้นจะไม่สามารถป้องกันได้ แต่ว่าจะลงไปเน้นที่เลือดนะคุณผู้ชมครับ การโจมตีก็ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นนะมันเลยไปลงที่เลือดส่วนมากนะคุณผู้ชม มันก็เลยเป็นตัวที่แบบเลือดเยอะมาก เยอะแบบโอ้โหโอเคเราพูดถึงระยะของมันไปหมดแล้วนะคุณผู้ชมกับการป้องกัน ก็เดี๋ยว ยังเหลืออะไรบ้างล่ะ ที่ว่าเป็นข้อเสียของมันที่พี่เล่นๆแล้วเจอบ่อยๆ <coughs> โอ้ยคอแห้ง ร่างกายกูก็ไม่ค่อยดีเลยสงสารร่างกายตัวเองคนดูโอเค อีกข้อเสียหนึ่งนะคุณผู้ชม Stand ตัวนี้เป็นตัวที่แพ้ตัวหยุดเวลา 100% เลย บอกเลยว่า 100% นะคุณผู้ชมครับ ซึ่งเหมือนถ้าหยุดเวลาของพวกตัวที่สามารถหยุดเวลาได้อะเกมแม่งจะทำแอนิเมชันมาไวมากเลย เราแทบจะดูไม่ทันกันเลยนะคนดู คือพี่ตอนพี่เอาไป PVP เนี่ย พี่พยายามสังเกตแล้วเว้ยว่ามันจะหยุดเวลาตอนไหน พี่พยายามมองแล้วมันมองไม่ทันจริงๆ แล้วคือพอเราเสียจังหวะ ต่อให้เรากด X ทัน ต่อให้เรากด X ทันนะคุณผู้ชม มันทำ damage ตอนหยุดเวลา มันรัวมาก มันรัวถึงขั้นที่โลกนี้แตกตั้งแต่ตอนที่หยุดเวลาได้เลยนะคนดูครับ หรือก็คือเราโดน damage ตั้งแต่เราอยู่ในโลกหยุดเวลา เราก็โดน damage ถึงขั้นตายได้เลยนะคนดูครับ มันเป็นอะไรที่แบบแพ้ทาง 100% เลย แพ้ทางพวกหยุดเวลา 100% เลย แล้วเพราะไอ้พวกนี้แหละมันจะเป็นพวกที่แบบ มันจะรอหยุดเวลาเพื่อสู้ เพราะว่าอะไร เพราะถ้ามาหยุดเวลามันโอกาสที่จะสู้ตัวใหม่เนี่ยมีโอกาสน้อยมากเลยที่จะชนะนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวที่สามารถทำ CC ได้สูงมากเลยนะคุณผู้ชม skill อะไรสามารถทำ CC ได้บ้าง skill หนึ่งเลย skill Q skill uppercut นะคุณผู้ชมครับ skill นี้ แล้วถ้าเราต่อยธรรมดาเพิ่มไปตอนที่ลอยก็คือแบบเพิ่มเวลา CC เข้าไปอีกนะ skill ที่2คือ skill R skill R จะเป็นการทำให้กระเด็นนะคุณผู้ชม ซึ่งจะติดแอนิเมชันลอยนิดนึงขัดจังหวะ skill ที่3จะเป็น skill G นะคุณผู้ชม จะเป็น skill เอาน้ำแข็งขึ้นมา คุณผู้ชม skill นี้จะต้อง combo กับ skill V นะคุณผู้ชมครับ ซึ่งมันจะได้ผล 100% แน่นอน ถ้าเรากดทันนะคุณผู้ชม แล้วก็กดติดด้วยนะ กดตัวเนี่ยแบบเนี้ย เรากดตัว G ถ้าเรากดตัว G เราต้องเดินไปข้างหน้าด้วยนะคุณผู้ชมครับ กดเดินไปข้างหน้าแล้วกดตัว V มันจะประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับ หรืออยากได้ combo นานกว่านี้ เดี๋ยวพี่แนะนำให้กดตัว G เดินไปข้างหน้าก่อน กดตัว G V แล้วก็ตัว Q นะคุณผู้ชมตี4ครั้ง กดตัว R แล้วก็กดตัว V อีกรอบ ประมาณนี้นะคุณผู้ชม แต่ว่าตัว V ไม่รู้จะรี cooldown ทันไหมเพราะว่า combo นี้พี่แทบไม่ได้ใช้เลยนะ combo ที่พี่ใช้จะเป็น combo ที่ทำให้ศัตรูอยู่แบบ ทำอะไรไม่ได้นานที่สุด นี่แบบนี้นะคุณผู้ชมกดตัว R แล้วก็กดตัว V ซึ่งปกติเราจะต้องพุ่งไปพร้อมกับplayer แต่ว่านี่มันเป็น NPC สมมติว่ากดตัว V มาโดน ให้เรากดตัว H ต่อ แล้วคุณผู้ชมกดตัว Q ต่อเลย ต่อย 4 ครั้งคุณผู้ชมครับ ต่อย 4 ครั้งกดตัว E ต่อเลย ประมาณนี้นะคุณผู้ชม นี่คือ combo ถือว่าเป็น combo เดียวที่ตายแน่นอน 100% เลย DTW ไอพวก Star Platinum The World อะไรพวกนี้ตายหมดเลยนะคุณผู้ชมครับ ถ้าเราไม่โดนสวนก่อน เดี๋ยวมาทำให้ดูอีกรอบนะ ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับ ซึ่งตัว E มันจะใช้ยากมากเลยนะ เพราะว่าศัตรูลอยอยู่ แต่ว่าถ้าเรากดจังหวะดีๆ ถ้า E สามารถหน่วงเวลาได้นะคุณผู้ชม หรือก็คือแบบต่อยทีละครั้งได้ 1 2อ่ะไม่ทัน โอเค มันให้เวลาประมาณ 2 วินะคุณผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้นะ ข้อเสียมันก็ดูรวมๆก็น่าจะประมาณนี้นะคนดูครับ หรือว่ายังมีอย่างอื่นอีก เดี๋ยวขอวิเคราะห์แป๊บหนึ่ง รวมไปถึงตัว F ด้วย ตัว F ถ้าเรากดอยู่แล้วถ้า Star Platinum The World มันต่อยเราโดยใช้ท่า E หรือก็คือมันแบบต่อยหมัดรัวมานะคุณผู้ชมครับ เราไม่สามารถสวนทัน ถ้ามันต่อยมาแบบรัวๆ เราจะโดน damage ด้วยนะคุณผู้ชม หรือก็คือไอ้หมัดแรกที่มันต่อยเรามา มันจะปัด damage แค่หมัดแรกออก แล้วหมัดที่เหลือที่มันต่อยเราก่อนที่เราจะได้ต่อยสวนกันคุณผู้ชมครับ โดนเราแน่นอน มันไม่น่าจะมีอะไรแล้วไหมข้อเสียประมาณนี้ก็คือแบบเยอะมากเลยนะ มีประมาณนี้ใครที่ยังมีข้อเสียมากกว่านี้ บอกพี่ได้เลยบอกพี่ได้ใต้คอมเมนต์ก็เดี๋ยวคนที่เขาไม่รู้อาจจะไปนั่งอ่านได้นะคุณผู้ชมครับ เพราะว่าวันนี้พี่คงต้องไปแล้วเพราะไม่ได้มี <laughs> คือไม่ใช่ว่าคือต้องไปข้างนอกบ้าน คือหวัดเริ่มแดก <laughs> พี่เพิ่งอาบน้ำมาแล้วพี่เป็นภูมิแพ้นะคุณผู้ชมก็คือแบบร่างกายพี่ไม่ค่อยแข็งแรงนั่นแหละปัญหา แต่ว่าก็ยังพยายาม แล้วพออาบน้ำใหม่ๆทุกวันเลยที่พี่อาบน้ำใหม่ๆแม่งจะต้องหวัดแดก โอเคคลิปนี้ไปละไว้เจอกันคลิปหน้า ใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับตัวนี้ที่มันแบบยังเป็นข้อเสียอีกก็สามารถเม้นไว้ใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวพี่จะไปอ่านและศึกษาไว้เพิ่มนะคุณผู้ชมครับ
Every scar will build my throne.
ไปละ